รุ่นน้องเนี่ยเขาจะนี่แหละเขาจะซ่อมข้าม ถ้าเกิดทางซ้ายนะสุดๆนะชั้นหนึ่งอยู่แต่ตรงข้ามกับชั้นสาม
ครับ
ไปเราลงมาตบเท้าหรือมาปวดท้องฉี่กลางคืนเราไม่ได้ไม่ได้ฉี่เลยมันถูกเรียกไป ตีสองตีสามไม่ได้กลับไปตีห้า
ถูกเรียกไปแดกนะ
ถูกเรียกไปแดกนะฮะ แล้วก็พอเลยลงมาก็เป็นชั้นสอง อันนี้เราก็หมู่ของผมก็เดิน แถวที่สองนะคนสุดท้ายนะมือ ทางทางทางปีกขวาเนี่ยนะฮะก็คือ หมู่เขาเรียกหมู่เอ่อใกล้ๆ กองบังคับการ
ตอนที่ย้ายอยู่ปีไหนนะฮะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมเป็น พันตรีแล้วไง
อ๋อพูดถึงพูดถึงแต่ว่าพี่ต้องมาเดินด้วยว่างั้นเถอะ
อ้าวผมผมถูกย้ายมาอยู่เรียนในร้อยไง
อ๋อครับครับครับ
จากฝสามกรมทหารม้าที่หนึ่ง
ช่วงย้ายพอดีใช่ไหม
ในทหารยุทธการและการฝึกกรมทหารม้าที่หนึ่งที่ ถูกย้ายเพราะว่าเขาจับอาวุธตอนปฏิวัติป่านี่ไง
ครับครับเอาภาพต่อไปเลยฮะ
ก็เลย ครับ อันนี้ก็ออกประตูโรงเรียน ออกประตูโรงเรียนเข้าสู่ถนนราชดำเนิน
ครับ
ฮะตอนนั้นธงชัยเฉลิมพลนี่ฮะเครื่องสนามก็เดินไปที่พระรูปทรงม้า
พระลูกสมา
ฮะ ฮะต่อไปครับ
จำนวนนักเรียนช่วงนั้นเยอะไหมพี่
ชั้นประมาณสองร้อยอ่ะ
ชั้นละประมาณสองร้อย
ก็ตีไปก่อนเอาหมดละ
นะฮะ
ขอรูปไปนิดเดียว
ครับผม
อ๋อก็ก็
ในแต่ละช่วงนะฮะในแต่ละช่วง
เติมเข้าไปนิดเดียวครับ
นะครับแล้วก็ ประสบการณ์การเป็นอาจารย์พี่แดงนะฮะอยู่ในโรงเรียนในร้อยนะครับเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของสนามรบนะฮะสัปดาห์ต่อๆไปเราจะพูดถึงชีวิตของนักรบนะฮะชายชาติทหารกล้าที่อยู่กลางสนามรบนะฮะกลางดงกระสุนกลางดงระเบิดนะครับมีวีรกรรมอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือในช่วงของสัปดาห์ต่อๆไปนะครับวันนี้เรามาพูดคุยในส่วนของ การทำงานในส่วนของอยู่ในเมืองเป็นอาจารย์นะฮะ มีวิธีการสอนที่แตกต่างจากอาจารย์ทั่วๆไปอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมีคุยพูดคุยกันถึงเรื่องของการเมืองนะครับเรื่องของ สถานการณ์บ้านเมืองนะฮะบทวิเคราะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลาขี้ปลาอึอะไรต่างๆนะฮะที่บ้านท่านนายกซึ่งทุกวันนี้ก็รู้แล้วนะฮะว่ามีจับมือปลาได้แล้วนะฮะมาฟังบทวิเคราะห์เรื่องวิเคราะห์มันๆจากท่านพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะฮะว่าไปจับได้ยังไงอีท่าไหนนะครับแล้วก็เรื่องของท่อน้ำเลี้ยงนะฮะเรื่องท่อน้ำเลี้ยงที่กำลังเป็นข่าวก็หน้าหนึ่งอยู่ทุกคึกโครมกันตอนนี้ว่าการส่งท่อน้ำเลี้ยงจากทางนู้นมาทางนี้เพื่อกลุ่มเสื้อแดงเพื่อจะก่อการร้ายต่างๆนะฮะหรือสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆโดยมีท่อน้ำเลี้ยงยังไงแบบไหนนะฮะในเบรกหน้าหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของสนุกสนุกคุยกันแบบพี่ๆน้องๆซึ่งทุกวันนี้ตอนนี้นะฮะมีการทำความความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเรื่องคุยกับ
เอามา
เรื่องของท่านจตุพรนะฮะก็พูดถึงอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของท่านดรปฏิภาณนะครับในช่วงของเบรกหน้านะครับท่านแสดงครับสถานการณ์การเมืองในเบรกหน้าที่เราจะพูดถึงเนี่ยผมว่ามีทั้งเรื่องสนุกก็สนุก นะเรื่องสนุกก็สนุกนะฮะเรื่องมันๆเรื่องขำๆก็ขำนะฮะอย่างเช่นกรณีเรื่องปลาอึอย่างเงี้ยท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็คงมีเวลาเหลือนิดหนึ่ง
ครับ
ไอ้เบรกนี้ก็คือปาขี้
ครับ
เสแดงก็ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้อง
เอ้าเกี่ยวด้วยเหรอพี่
เพราะว่าทางเทพไทย
ครับ
ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไอ้พวกโฆษกมันมาโทษเรา
ครับ
พอโทษเราเสร็จหนังสือพิมพ์ก็มาหาเรา บอกว่าบอกว่าเนี่ยเขาโทษเสแดงปาขี้บอก
ครับ
โอ้ชีวิตกูตกต่ำขนาดนี้เหรอ ถ้าปาระเบิดนะใช่
<laughs> เอา
ปาขี้เนี่ยไม่ใช่กูแน่นอนแต่ว่าก็เลยว่านักข่าวไป
ครับ
มือเหมือนกับที่ผมบอกกันว่ากรุงเทพจะไม่มีวางระเบิด
ครับ
เพราะว่าไอ้พวกวางระเบิดประทัดยักษ์เนี่ยมันตกชั้นไปแล้วเดี๋ยวนี้เขายิงกันด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้ว
ครับ
แล้วมีเราถูกคนเดียวคือตั้งปีใหม่สองปีเนี่ย
ครับ
ไม่มีเรื่องลูกระเบิดเลย
อืม
ไม่มีเรื่องลูกระเบิดเลยมีแต่ก็ระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้าแต่โอ้ยนักวิเคราะห์นักอะไรเนี่ยต้องมีระเบิดกรุงเทพปีใหม่
ครับ คิดกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
โอ้ยคนตกตกใจหมด
ครับ
ประเทศชาติเป็นโลกเจ๊กตื่นไฟแล้วก็เป็นแบบว่าสร้างสถานการณ์และไอ้ตัวที่ทำขวัญเสียก็คือไอ้พวก สื่อสื่อสื่อของรัฐบาลนั่นเอง
ครับ
คือสร้างสถานการณ์เพื่อจะไปใส่ร้ายไอ้พวกพรรคฝ่ายค้านเขาหรือใส่ร้ายสายม็อบแดงเขาเนี่ยเพื่อตัวเองเนี่ยจะได้ดี
อีกฝั่งครับ ครับ ครับ
ชั่วเอาดีใส่ตัวชั่วคนอื่นเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ในน้องเดียวกันปาขี้ ปาขี้เนี่ยเราเราไล่ไปปาปาปาจะมามาสัมภาษณ์กูเขาปาระเบิดอะเออกูยังพอมีเขาบ้าง
ครับ
ไอ้อาปาขี้คนก็ไปถึงคนไหนถึงไหนแล้ว
ครับ
ไอ้แล้วมันทุเรศอะเราบอกไม่ให้สัมภาษณ์เลยเรื่องปาขี้ก็บอกโทษเสแดงปาขี้เพราะเป็นคนของเสแดงปา
อืม
ว่ายี่ชีวิตกูตกต่ำขนาดนี้กับปาขี้ ใช่ไหม
<laughs>
จนกระทั่งการเวลาผ่านไปเนี่ย
ครับจับได้
เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
เรื่องใหญ่โตหมดแล้วไอ้เอาไอ้อัศวินขวัญเมือง
ครับ
ซึ่งมันถือว่าเป็นตำรวจเก่งที่สุดในยุคนี้
ครับ
วิชัยสังกภัยไอ้อัศวินขวัญเมืองนี่ถือว่าเป็นตำรวจเด่นเก่ง
ครับ ครับ
ทวีสอดส่องอะไรอย่างเงี้ยผบดีไอดีไม่โดนไปด้วย
ครับ ครับ
จะมาก็เก่งๆนั้น เอาอัศวินขวัญเมือง มือระดับผู้การภูธรภาคสอง มือระดับอดีตผู้การภูธรภาคเอ่อผบปชนหนึ่ง
มา ครับ
ไล่จับมือปาขี้
<laughs>
โอ้แล้วไม่อายทั่วโลกเหรอเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่า
ครับ
เปิดฉากถีบไปในสภาก่อน
ครับ
นะสสการุปถีบก็เลยพูดมากไอ้ถีบอะไรสมเกียรติอะไรเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
พอเสร็จแล้วก็ไอ้ เทพไทยซึ่งเป็นโฆษกของรัฐบาล
ครับ
เกิดมามันไม่มีความรู้สึกว่าจะอายชาวต่างชาติเลย มันเอาขนเพชรขนของคนเนี่ย
เออ ครับ
เขาเรียกขโมยใส่ถุงพลาสติกแล้วมาโชว์ไอ้มึงไม่มีความรู้สึกเลย วุฒิภาวะต่ำ
คือเป็น เกมอะนะ
มันต่ำมาก
ครับ
เอาขนเนี่ยใส่ถุงแล้วมาโชว์บอกว่ามีคนส่งขนมาให้ดูนะดูประเทศไทยเนี่ย
ครับ
สาม งัดไอ้จูที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยงัดมาอย่างเงี้ยโชว์ครับ
ครับ ครับ
สี่ปาขี้
ครับ
เอาขี้มาใส่หัวเนี่ย อะไรวะ
สำคัญที่สุดก็คือให้มือปราบฉมังฉมังซึ่งมีชื่อเสียงเป็นคนตามคดี
ปาขี้นี่คือขี้ที่บรรลุก่อนนะ
ครับ
ก่อนจะถึงปาขี้บ้านนายกนะ
อ๋อครับ
มันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าเลยออกมาเนี่ยปัญญาอ่อน
ครับ ครับ
ไล่มาเรื่อยจนกระทั่ง มาถึง ปัจจุบันเนี้ย คนปาขี้บ้านนายกก็โยนใส่พรรคฝ่ายค้าน
ครับ
ว่าฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็มือที่ทหารเอกกวนอูเตียวหุยชูล่ง
ครับ
ลิโป้
ครับ
กลายเป็นเสแดง
ครับ
โอ้ถนนทุกสายวิ่งมาสัมภาษณ์เรา ว่าพี่แดงไปปาขี้บ้านนายกว่าโอ้ยมันพูด
รู้รู้รู้จะรู้แต่ว่าท่านเสแดงรู้แต่ว่าพี่แดงไล่นักข่าวกับเจิงเลยเหมือนกันถ้าเรื่องสัมภาษณ์เรื่องนี้
โอ้ มึงบ้าแบบมึงมึงอย่ามาคุยเรื่องนี้ไอ้เหี้ยไอ้มึงไอ้เหี้ยมันทุเรศเลยมึงไม่อายต่างชาติก็
<laughs> ครับ ครับ
อายต่างชาติก็บ้าง
ครับ
ไอ้เหี้ยเฉพาะไอ้ประเทศไทยเอาขนเพชรใส่ถุงโชว์
ครับ
นักข่าวแล้วดังไปทั่วโลก
ครับ
แล้วไม่มีความรู้สึกอ่ะเนี่ยอยู่ลอยหน้าลอยตาโฆษกกระทรวงเรา
ครับ ครับ
ไอ้โฆษก รัฐบาล
ครับ
เหมือนไอ้ ไอ้ดรปฏิภาณเปิ้ป้าเนี่ย
ครับ
นะเด็กเบตงเสียชื่อคนเบตงหมด
ครับ
เลอะเทอะใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่ก็ท่อน้ำเลี้ยงอะไรเลอะเทอะ
ครับ
ก็เลยวันนี้จับได้แล้ว
ครับ
จับได้แล้ว ปรากฏว่าเป็นคนบ้า ก็คือว่า มันเนี่ย ไม่ใช่ตำรวจจับได้นะ
ครับมอบตัว
มันจับตัวมันเอง
ครับ
มันจับตัวมันเอง บ้านมันเนี่ยอยู่ติดกับคนข้างๆบ้าน แล้วข้างๆบ้านเนี่ยชอบดูดบุหรี่
ครับ
ควันบุหรี่ก็มาโดนลูกมัน
ครับ
ถึงลูกมันเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ มันโมโหมันก็ไปแจ้งกับเขา
ครับ
ว่าไอ้เนี่ยพยายามฆ่าตำรวจก็ไม่รับแจ้งเพราะว่า
อืม
เออ
ฆ่าโดยบุหรี่ว่างั้นเถอะในความหมาย
แค่ดูบุหรี่พยายามฆ่าบอกเอ๊ะฆ่าผ่อนส่ง
เออ
ลูกมันเนี่ยต้องตายแน่นอนเพราะว่ามึงมาดูดบุหรี่แบบเนี้ย
เออ ครับ
เหมือนพวกคนดูดบุหรี่อ่ะ
ครับ
คนที่ไม่ดูดก็จะเหม็นมามาไปดูดไกลๆไป
ครับครับครับ
พูดก็เหม็นอะไรก็เหม็น
ครับ
จะมาเราก็รำคาญขึ้นรถยังเหม็นเลยแต่พวกมันไม่รู้ตัวเนี่ยเพราะว่าตัวมันเป็นพวกยาเองหายใจมันยังเหม็นเลยปอดมันเหนียวอะ
ครับ ครับ
ออกมาพวกขี้ยาเข้าใจไหม
ครับ
ทีนี้ก็ ไอ้เนี่ยมันแจ้งพยายามฆ่า มันก็ ไม่ไม่ไม่ ไม่รับแจ้งมันก็ไป
ครับ
ฟ้องตำรวจอีกใช่ไหมมันบอกว่าถ้าพวกมึงเนี่ยยังไม่ทำคดีกูเนี่ย มันจะเอาขี้ไปปาบ้านนายก
ซึ่งมันเกี่ยวกันเลย
แล้วคนที่สุด
มันทำจริงๆ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า มันเก่งจริง
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
มันกล้า เดี๋ยวมาลอง
สำหรับเบรกนี้นะฮะเดี๋ยวก็ต่อในเบรกหน้านะครับช่วงนี้นะครับโฆษณาสักครู่ครับ
ไอ้พวกขี้ยาเดือดร้อนมาก